ผอต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณครูทุกท่านเลย วันนี้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเนาะนะคะ เสียงอะไรโอ้โหแจ๋วเลย อากาศนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็คำคอมเมนต์ของเขาเป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจโดยเฉพาะท่านผอเขตเนี่ย ท่าน ท่าน ท่านเป็นคนยุคใหม่นะคะ เป็นคนยุคใหม่ เออ ท่านจะทำอะไรที่แปลกใหม่นะคะ เพราะนั้นก็ผอก็รู้สึกชื่นใจนะคะ ก็ขอบคุณครูมากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่ละกลุ่มนะคะ อย่างคุณปุ้ยเนาะ ก็คอมเมนต์มา ออชอบใจที่เขาคอมเมนต์ว่ากิจกรรมของเราอ่ะ ดึงดูด แล้วก็คนบอกว่าไม่น่าเบื่อนะคะ เอ่อ คุณครูทุกท่านคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมคะ แสดงความคิดเห็นหน่อย เราพูดกันเอง อวยกันเองก็ได้เนาะ อวยกันเองก็ได้ พอมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ แต่ว่ามันผ่านมาด้วยดีเนี่ย
สนุกค่ะ
นะคะ
สนุก สนุก
อ่า ทีนี้ทีนี้อยาก
ค่ะ
อยากจะให้พวกเรามาคอมเมนต์สำหรับพวกเรา ความรู้สึกของพวกเรานะ ความรู้สึกของพวกเราว่าเราจะรู้สึกยังไง แต่ตัวผอ.น่ะบอกได้เลยว่ารู้สึกประทับใจมาก ขอบคุณคุณครู แล้วก็เห็นนะคะ เห็นว่าครูเราเก่งจริงๆนะคะ เก่งจริงๆ แล้วอย่างเขตเขาก็ยังยอมรับเลยนะคะ เห็นเขาบอก ผอชอบใจที่คุณปุ้ยพูดอ่ะ เขาบอกว่าผอเนี่ยฝึกเด็กได้เก่ง แหมคำเนี้ยมันมีค่ายิ่งกว่าคะแนนอะไรอีกนะ จริงๆแล้วฝึกก็คงไม่ได้ฝึกเท่าไหร่หรอก แต่ของเราคือซ้อมเนาะ ฝึกซ้อมกัน เรายอมรับว่าเราจะทำงานอะไรก็ตาม ถ้าเราฝึกซ้อมเนี่ย เราจะได้ ผอประทับใจมาก แล้วก็ฝากบัญชีออมใจที่เป็นคำฮิตของเรานะคะ ฝากบัญชีออมใจ ทีนี้อยากได้ฟังนะคะ อยากได้ฟังจากคุณครูทุกคนเลยนะคะ เอ่อ รู้สึกอย่างไร แม้กระทั่งคนที่เปิดคลิป เปิดภาพ เปิดอะไรเนี่ยสำคัญทุกคนเลยนะคะ งั้นเชิญเลยค่ะ ใครพูดก่อนก็กดยกมือได้ หรือไม่นั้นก็ส่งเสียงมาเลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
คุณอาค่ะ
ค่ะ โอเค คุณอานะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีหกดีใจมากประทับใจมากเลยค่ะที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยความราบรื่นนะคะอะไรที่กังวลไว้ก็ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากแล้วก็ทุกคนให้ความร่วมมือดีทุกอย่างดีไปหมดเลยอะค่ะเท่านี้ละค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะครูแนนค่ะผอขา
ค่ะ เดี๋ยวเชิญค่ะ
วันนี้ครูแนนให้บัญชีออมใจทุกคนเลยค่ะผอ
อ่า
เริ่มต้นตั้งแต่ผอจะที่มาครูเนค่ะสุดยอดมากเลยค่ะเหมือนกับทำให้คุณครูคึกอะค่ะ
อ้าว ค่ะ
<laughs> ต้องใช้คำนี้
<laughs> ทำให้คุณครูคึกเลยเหรอเออเออเออ
ค่ะหนูว่ามันแบบรู้สึกแบบปลุกใจเหมือนกับวันนี้ทุกทุกทีมอะค่ะทำได้ดีมากกระชับ แล้วก็เข้าใจง่าย มากกว่าวันที่สองวันแรกที่เราซ้อมกันมาค่ะ
อืม อืม
ทุกทีมแบบ
โอเค
สามัคคีกันมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปครูแก่นนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
บอกเลยหนูใจเต้นตึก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 เลยค่ะ
<chuckles>
เพราะว่า ครูเนก็ทักมาส่วนตัวในเรื่องของรางวัลของรางวัลที่เพิ่งบอกเมื่อคืน เพราะว่าหลังจากที่ซ้อมกับกลุ่มอะค่ะ มันเกิดเหตุการณ์คือซ้อมกับกลุ่มเสร็จแล้ว แล้วเพิ่งรู้ว่ามีการมอบของรางวัลในกิจกรรมด้วย มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ พอเราเปลี่ยนแปลงปุ๊บเราก็ต้องปรับต้องคิดต้องวางแผนใหม่ว่าเออเราจะแก้ปัญหายังไงเหตุการณ์เฉพาะหน้าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
และยิ่งรู้ว่าพอสถานการณ์จริงคือเขต
พูดเรื่องที่ที่โบบอกอ่ะโบก็กังวลว่าโบอ่ะจะทำได้ไม่ดีแต่มันก็ผ่านไปด้วยดีโบรู้สึกเลยแต่ที่ว่าตอน
เอ่อผู้เข้ารับการอบรมเป็นแบบนี้อีกก็คือเป็นแบบ onsite อีก ก็เลย รู้สึกว่าอุ๊ยเราจะทำยังไงให้เขาให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ให้กิจกรรมมันดูราบรื่นให้มัน smooth ไปให้มันร้อยเรียงกันไปให้ให้ประสบความสำเร็จนะคะก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่แบบรู้สึกว่าใจเต้นตึกตักมากเลยค่ะ แล้วก็จริงจริงๆนะคะ ก็อยากจะมอบบัญชีออมใจ
<chuckles>
double บัญชีออมใจให้กับคุณครูทุกคนไม่ว่าจะเป็นผอนะคะครูเนสุดยอดมากๆเลยค่ะ สามารถพูดน้ำไหลไฟดับค่ะ พูดแบบไม่หยุดนะคะ พูดแบบ คือ ยิ้มตามอะค่ะ ยิ้มตามหมายความว่ายิ้มแบบเฮ้ย พูดได้ยังไงคือสามารถที่จะแบบไม่ให้หลุดไม่ไม่ไม่ให้เราหลุดจากสิ่งที่เขาพูดอะค่ะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ ปังมากนะคะ ค่ะก็แล้วก็ครูกิฟไม่ว่าจะเป็นครูกิฟครูไก่นะคะพี่ชุนะคะ
อ่า โอเค
แล้วก็ทีมทุกคนนะคะ เราร่วมมือกันแบบทีมเวิร์กสุดๆเลยนะคะ ก็ ก็คงจะคงจะมีงานหน้าอีกไหมคะ ต้องถามผอก่อนนะคะ เดี๋ยวนะถ้ามีงานหน้าอีกต้องซ้อมอีกนะคะ
<laughs> แหมพอแล้ว พอเรากลัวแล้วเนี่ยพอเรากลัวแล้วเนี่ยนะเกรงเกรงกลัวอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ได้รับคำชมมากมายเลยนะคะ
คะ ก็ก็ ถ้า
ค่ะ ก็ของของครูกัน
ถ้าอย่างครูไก่เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ถ้าอย่างครูไก่ขัดจังหวะนิดนึงอย่างครูไก่เนี่ย ซ้อมกันแล้วซ้อมนอกรอบกันอีกนะกับครูไก่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูไก่พูดได้เนาะเออเพราะน่ะดีใจนะดีใจว่าเออเราเราเสียเวลาก็จริงนะเรายอมไอ้อันนั้นนะซ้อมกันเยอะๆอ่ะเห็นไหมพอมันซ้อมเสร็จแล้วผลมันออกมาดีนี่แหละทำให้ชื่นใจสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อผู้บริหารที่ปลดปล่อยศักยภาพครูนะคะก็ขอบคุณครูแก่นนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหนูหนูขอพูดนะคะหนูขอพูดไหนๆผอก็ได้พูดถึงหนูแล้ว <laughs> อันนี้ก็กังวลค่ะอันนี้กังวลมากเลยว่าจะพูดได้ไม่ดีก็พยายามเขียนสคริปต์ให้แบบกระชับแล้วเข้าใจง่ายที่สุดนะคะก็ได้รับคำแนะนำจากผอนะคะว่าเออเขียนให้มันแบบ
ต่อไปค่ะ อ่ะครูไก่ เอ อว่ามา
เหมือนที่สไลด์หนูก็เขียนตามนั้นนะคะแล้วก็พยายามซ้อมตามนั้นแหละค่ะอ่านอยู่นั่นแหละค่ะผอกลัวพลาดนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่อยากจะออกจากสคริปต์เพราะถ้าออกจากสคริปต์เดี๋ยวจะวนไปวนมาอีกก็เลย นั่นแหละค่ะก็ต้องขอบคุณผอนะคะที่แบบช่วย ติวช่วยอะไรให้หนูเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนครูทุกคนด้วยนะคะคืองานผ่านไปได้ด้วยดีไม่ใช่หนูจะต้องทำทำได้ดีคนเดียวทุกคนต้องทำดีด้วยมันถึงได้ออกมาดีอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เราคงไม่ได้เก่งคนเดียวแล้วค่ะตอนนี้ก็ต้องไปด้วยกันนะคะ
อ่า
ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะก็เลย
ใช่ใช่ ค่ะ
ว่าคือมันมันมันดีแล้วเราก็จะพยายามพัฒนาและรักษา คุณภาพของคุณครูแต่ละคนนะคะคือทุกคนมีความสามารถค่ะหนูยอมรับนะคะเก่งกันทุกคนนะคะอันนี้ต้องขอชมเชยคุณครูเราทุกคนนะคะนี่ให้เขาเรียกอะไรอะไรนะคะบัญชีออมใจภาษา Seven Habits ก็ให้บัญชีออมใจทุกคนนะคะเพราะว่าอันนี้ก็
ค่ะ
ยอมรับค่ะว่า พอถึงเวลาจริงๆเราก็ทำได้นะคะ ก็ต้องขอยอมรับว่าเราโรงเรียนเราครูโรงเรียนเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะผอ.ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะยกมือแล้ว
ครูกิฟต์ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะเอ่อ เมื่อคืนเดี๋ยวเล่าเล่าเล่าความรู้สึกก่อนเมื่อคืนรู้สึกตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาหลายวันเหมือนกันทีเนี้ยก็เลยเหมือนนั่งตั้งสติตัวเองค่ะ ตั้งสติว่าเราเคยผ่านการสอนให้กับคุณหญิงชมแล้ว
เออ
แล้วการเป็นวิทยากรกับเขตทำไมเราต้องรู้สึกประหม่าขนาดนี้ก็เลยเหมือนเหมือนปรับความคิดตัวเองค่ะ
เออ
ปรับความคิดตัวเองก็เลยปรับเปลี่ยนอ๋อเราต้องทำได้ฉันต้องทำได้
ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนเหมือนการให้กำลังใจตัวเองอะค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณกับทุกคนนะคะฝากบัญชีออมใจให้กับท่านผอ.และก็คณะครูทุกท่านนะคะที่ร่วม
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะคอมเมนต์ตั้งแต่ตอนแรกค่อนข้างที่จะพูดเยอะเพราะด้วยว่า
หนูก็พูดอย่างนั้นแหละตอนแรกหนูก็กังวลว่าหนูจะทำได้ไม่ดี
เราอยากให้ทุกคนนะคะได้เรียนรู้หลักการทุกอย่างตามเนื้อหาเราไม่อยากให้หลุด
ได้คุณก็พูดได้
แต่เนื่องด้วยเวลาด้วยด้วยอะไรเราก็เลยต้องมาปรับ
ครูคนเรามีสิทธิ์ก็พูดยังไงก็มันไม่ผิดไง
ค่ะ ก็ขอขอบ
ได้ ได้
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
พูดไปเถอะ
ที่ร่วมแนะนำนะคะแล้วก็เราร่วมพลังผนึกพลังกันจริงๆค่ะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครูไก่ปิดไมค์หน่อยครูไก่
อ๋อค่ะค่ะหนูขออภัยตะกี้หนูลืม
เออลำพึงลำพังดังไปหน่อยค่ะ อ่ะท่านต่อไปค่ะท่านต่อไป
อ่ะคุณเอก็ได้ค่ะผอคะ
อ่ะคุณเนค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็ขอฝากบัญชีออมใจนะคะ ตั้งแต่ท่านผู้บริหารรวมไปถึงคณะครูทุกท่านค่ะ ถือว่าเราเอ่อเหน็ดเหนื่อยกันมาหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นกันมาเกือบเดือนเลยนะคะ เพราะว่าเราตอนแรกก็ไม่ใช่ว่าจะอบรมวันนี้ เราอบรมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะ วันแรกของเราคือตั้งแต่ช่วงเดือนกันยาเลย
สอง สองกันยา
ใช่ค่ะคือใช่ค่ะ มันมันผ่านมาแบบคือเกือบหนึ่งเดือนเต็มๆอะค่ะ ที่เราตื่นเต้นกันมาตลอดว่าเราเตรียมการมาคือหนึ่งเดือน แล้วครูเนก็เชื่อว่าหลายกลุ่มหลายทีมที่แบ่งหน้าที่กัน present นะคะ ก็ไม่ได้แค่ซ้อมกันแค่แค่รอบเดียว ส่วนตัวครูเนอะค่ะ เมื่อคืนก็ยังต้องซ้อมอีกสองรอบ นั่งกดกระดิ่งอยู่คนเดียวพูดไปกดกระดิ่งคนเดียวแล้วก็พยายามว่าเออเราต้องพูดยังไงให้รู้สึกว่าเฮ้ยต้องแบบเฮ้ยต้องต้องรับมุกกับคนอื่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพยายามกดดิ่งคนเดียวก็คือนั่งคุยอยู่คนเดียวเหมือนกับ นั่งคุยคนเดียวแล้วก็หัวเราะคนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะในสิ่งที่ตัวเองพูดนะคะแล้วก็วันนี้เห็น พูดถึงว่าเห็นถึงวิทยากรนะคะคุณครูหลายคนที่เราคิดว่าคุณครูอ่ะเป็นคนที่พูดน้อยพูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่พอวันนี้ค่ะคุณครูแสดงศักยภาพของตนเองออกมาได้ดีมากๆนะคะปลดปล่อยความเป็นตัวตนของตัวเองออกมานะคะคือ หลายคนอ่ะคุณเอเห็นว่าหลายคนอาจจะไม่เคยที่จะพูดนะคะเคยเป็นวิทยากรอาจจะเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะนะคะเราอาจเราเคยเป็นครั้งแรกในการสอนผู้อื่นอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ทุกท่านนะคะทำได้ดีได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้เราแก้ไขสถานการณ์ได้ดีด้วยนะคะก็คือว่า เราอ่ะเพิ่งมาทราบตอนเช้าว่าทางสำนักงานเขตเขาไม่ได้เข้ามีตทุกคนนะคะเขาไม่ได้เข้ามีตทุกคนเขาใช้วิธีการออนไซต์กันแล้วก็แสดงจอนะคะฉะนั้นเนี่ยพอได้ยินอย่างนั้นปุ๊บนะคะ คุณเอเนี่ยต้องรีบประสานงานกับสน.กาลวีว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าเรามีกิจกรรมเพื่อมีลิงก์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างนะคะสน.ก็บอกว่าส่งมาให้สน.ได้เลยเดี๋ยวสน.จะส่งต่อเนี่ยค่ะก็รู้สึกโล่งใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ประสานงานนะคะกับคุณครูเลยในไลน์กลุ่มนะคะครูเนก็รีบลงในไลน์กลุ่มร่วมจิตเลยโดยที่ว่าไม่ได้ขออนุญาตท่านผอ.ก่อนนะคะที่ลงก็คือเป็นมันมันรีบจริงๆค่ะแล้วก็หนูก็ไม่แล้วก็ขอบคุณท่านผอ.อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ว่าเริ่มต้นเลยค่ะที่นั่งนั่งรออยู่อะค่ะครูเนจะเข้าไปพูดแล้วค่ะแต่ว่ามีความรู้สึกว่า ยังยังไม่กล้าที่จะเข้าไปเพราะว่ากลัวว่าทางสำนักงานเขตเขาเซตระบบเซตอะไรอยู่นะคะก็เลยต้องขอขอบคุณท่านผอ.นะคะที่ชี้แนะค่ะให้เข้าไปพูดในส่วนของกำหนดการทำให้กิจกรรมมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะคะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเนค่ะ ขอบคุณคุณเนนะคะท่านท่านอื่นค่ะ ท่านอื่นค่ะ ครูโบ
ผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครูอะไรเอ่ยครูอะไรดี
สำหรับ
ครูโบเนาะ
ฮัลโหล ค่ะ
อาจจะจ้ะจ้ะจ้ะ
สำหรับโบนะคะ ก็ สำหรับวันนี้เอ่อตื่นเต้นท้าทายโบนะกับกับโบมากเลยนะคะ ด้วยความที่โบก็ค่อนข้างเอ่อกังวลจังหวะการเอ่อปรับเปลี่ยนสไลด์แต่ละอัน แล้วก็การเปิดคลิปวิดีโอสำหรับโบวันนี้ถามว่าโบพอใจไหมโบพอใจนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนเป็น professional มาก แล้วก็รวมทั้งผอด้วยนะคะ วันนี้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณชูตอบได้เลยไหมคะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะพี่ชูได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ค่ะ คุณชูต่อได้เลยนะคะ
พี่ชูดีค่ะ
ค่ะ คุณชูขอชื่นชมนะคะ ทั้งองค์กรเลย ทั้งโรงเรียนเลย ทุกคนเก่งมากนะคะ สอดรับกันดีมาก ไม่ว่าจะโยนลูกไหนไปเนี่ย ก็คือรับได้หมดเลย แล้วก็การจัดทำการเรียงหน้างานนะคะ ก็ชื่นชมน้องที่ทำวิดีโอด้วยนะคะ สอดรับกันมากนะคะ ไม่ว่าจะส่งมาเนี่ย อ่า อย่างถ้าโบออกเนี่ย คุณอาเข้า แล้วคุณอาก็สไลด์ตามได้ได้ดีมากนะคะ ชื่นชมตั้งแต่ทีแรกที่เข้าไปเลย คือเข้าตั้งแต่เช้าเลย เข้าตั้งแต่เช้าเพื่อรอ รอ ก็ผอ.ก็บอกให้เนพูดอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ก็คือเราไม่ปล่อยให้ให้งานนี้เงียบนะคะ มันเหมือนกับที่เขาชื่นชมเราว่า เราอ่ะ อ่า อ่า กระตุ้นหรือเขา มีอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยน่าสนใจนะคะ อันนี้ อันนี้ชื่นชมตรงที่ เราอะทำแล้วให้เขาเนี่ยสนใจ อันนี้ อันนี้ครูชูชอบมากนะคะ การพูดครูชูตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะคะ เขียนสคริปต์เนี่ยหลายรอบมากว่าจะพูดยังไงให้มันเข้าใจง่ายสั้นนะคะ กระชับเนี่ยแล้วเข้าใจง่าย มา มาบทสรุปวันนี้ก็คือ จากที่ซ้อมมา ถ้าฟังกันแล้วก็จะไม่ ไม่เหมือนกับที่ซ้อมมา แต่ว่าไม่ได้ทิ้งมากนักนะคะ แล้วก็รักษาระยะเวลาด้วยนะคะ ก็ชื่นชมทุกคนมาก ทุกคนเยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
เหลือใครที่ยังไม่ได้พูดพูดต่อได้เลยค่ะ ไม่มีผอ.ก็พูดต่อได้เลยค่ะ
แบต อ๋อแนนบันทึกอยู่นี่นา
คุณนุ้ย
ใช่ค่ะในเรคคอร์ดอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ มีคุณนุ้ยค่ะ เชิญคุณนุ้ยนะคะ
ค่ะค่ะนุ้ยนะคะ เห็นไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ เชิญเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ คุณขอฝากบัญชีออมใจให้ท่านผอและก็คณะครูโรงเรียนทุกทุกท่านเลยนะคะวันนี้วันนี้พี่ๆเก่งมากเลยค่ะ กิจกรรมอะค่ะ มัน มันรู้สึกว่ามันมันน่าสนใจมากกว่าที่เราซ้อมกันนะคะ เราซ้อมมันมันไม่เท่าไหร่แต่แต่วันนี้ค่ะรู้รู้สึกว่ามัน มันอยากจะ อยากอยากจะแบบเหมือนเหมือนกิจกรรมมันลื่นไหลได้ดีนะคะ วันนี้พี่ๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชิญ
ค่ะ ยังเหลือใครอีกไหมคะ
ประหยัดค่ะ
โอเค เชิญค่ะคุณยา
ค่ะทุกคนวันนี้เก่งมากเลยฝากบัญชีออมใจ แล้วก็ทุกคนมีเขาเรียกว่านะสปิริตอะบางทีแบบเห็นแบบนิ่งๆเนี่ยแต่เวลาเอาจริงคือเก่งมากไม่คิดว่าแบบโหขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็สังเกตก็คือเขตเขาสนใจกิจกรรมของเราอะเวลาเขาทำเขาดูเขากระตือรือร้นที่จะทำแล้วเราก็แบบ ไม่ให้เวลาเราดำเนินกิจกรรมคือมัน มันไม่ได้ขาดอะมันมีอะไรต่อเนื่องต่อเนื่องคือเขาสนุกไปกับเราแล้วเราก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับเขาด้วย ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณครูหยาค่ะ
ขอบคุณค่ะครูหยาด ขอบคุณหยาดค่ะ เมื่อกี้นี้ผอเน็ตมันเป็นไงมันหลุดนี่ผอเดิน เดินมาที่หน้าห้องคอมแล้วนะเนี่ย นะ เออ
<chuckles>
เลยไม่ได้ฟังครูโบจบ แล้วก็จากครูโบแล้วเป็นใครเมื่อกี้ คุณนุ้ย
ครูชุค่ะครู
อ๋อ
ครูชุและครูนุ้ยค่ะ
อ๋อ อ่ะโอเค ครบยังคะ ครบยัง
โอ้ครูบี
เหลือครูบีค่ะ
บีค่ะเหลือครูบี
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ หนูจากที่ที่เห็นที่ดูอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเราอะค่ะ เป็นเหมือนผนึกพลังประสานความต่าง อย่าง ไปไปไปด้วยไปคนเดียวอะค่ะ อาจจะไปถึงจุดมุ่งหมาย แต่ว่าไปด้วยกันก็คือไปได้ไกล และก็ไปได้ดีด้วยแหละค่ะ ก็คือเหมือนได้ข้อคิดจากตรงนี้เลยว่าถ้าถ้าเราผนึกพลังในความสามารถของแต่ละคนนะคะ คนละนิดคนละหน่อยมันก็สามารถที่ทำให้เราอะค่ะ ไปได้ไกล แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีในในสิ่งที่ได้กลับมาด้วยค่ะ ก็คือได้ความประทับใจได้ ทำให้คนอื่นเห็นว่าโรงเรียนเราอะค่ะ มีความสามัคคีกันแค่ไหนค่ะ ก็ชื่นชมพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า โอเค ครบยังคะ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วเนาะ เออ ผอจะเล่าเมื่อวานนี้นะ บางคนอาจจะรู้ ผอเนี่ย ตื่นเต้นยิ่งกว่าครูอีกเมื่อวาน ประมาณเกือบบ่ายสองอ่ะ ไอเนก็กำลังสอนหนังสืออยู่ นะ เขตอ่ะเขาจัดอบรมเมื่อวานเขามีงานเกษียณนะ แล้วเขาก็จัดออนไซต์กันเมื่อวานในห้องประชุม แล้วไม่รู้เป็นความคิดของใครผอเดาว่าเป็นของผอเขตแน่เลย เขาบอกว่าไหนลองไปเรียก เอาไปเชิญผอจันทิมามาสิ ให้แบบว่ามาแสดงตัวน่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้บันทึกภาพ แล้วเขาบอกผอตอนตอนนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ให้สอนอโทรมาหาคุณเน แล้วก็ให้อีกคนหนึ่งโทรหาผอ แล้ว บ่ายบ่ายสองแล้วเนาะ เราเริ่มจะง่วงแล้วแหละผอน่ะนะ ใส่เสื้อยืดด้วย อยู่ในห้องแอร์อากาศมันร้อนเมื่อวาน ขอเวลาเขาสองนาที ออกมาเปลี่ยนเสื้อ โทรหาไอ้เน บอกเน แชร์ภาพหน่อย แชร์ภาพผอหน่อย ไม่รู้เขาจะเอาทำอะไร ไม่รู้เรื่องเลยนะ ผอก็ไปหยิบเสื้อมาตัวหนึ่ง แหมไม่น่าเชื่อ เป็นเสื้อสีส้มเข้ากับเขตเป๊ะเลย นะ เออ แล้วก็ให้พูด ผอไม่รู้พูดอะไรอ่ะ แล้วไม่รู้เขาทำอะไรกันอ่ะ ไม่รู้ปลายทางทำอะไร ไอเนยิ่งไอเนยังบอกผอหนูสอนเด็กอยู่ หนูไม่ได้ผมเผมหน้าตาไม่ได้แต่งเลย หนูใส่แมสอยู่บอกเอ้ยเนแกเอาแมสเลยนะ ก็เปิดไปก็พูดผอก็พูดไล่ของผอไปเลยนะ เขาก็บันทึกภาพไว้นะ สามทุ่ม ไอเนส่งไอจดหมายข่าวของเขตมา เดี๋ยว เดี๋ยวเนนะ เอาจดหมายข่าวเข้ากลุ่มไลน์เลย เดี๋ยวคุณครูจะบอก อ้าวผอไปนั่งหน้า อะไรนะปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออยู่ในงานเขาได้ยังไง เสื้อก็ไม่ได้รีดเลยนะแต่มันเป็นสีส้ม เข้ากับงานเขาเป๊ะเลย เออยังบอกว่าพ่อน่ะตื่นเต้นยิ่งกว่าครูอีกนะแต่ก็พูดไปว่าเขาก็เลยรู้ไงว่าที่มาของเซฟไอที่เราได้พัฒนาเนี่ยมาจากใครจากใครพอก็โอ้โหพูดไปเยอะนะอวยอวยอวยเซเป้ไปเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้แล้วก็ตื่นเต้นอีกไอเนบอกว่าผอเขตจะเข้าไอเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนอะหัวหน้าเรามาเงี้ย พอสักเดี๋ยวหนึ่งจะออนแล้ว เขาบอกไม่เข้าไปลองสายใจ เออ เอาเราก็ปรับตัวอีกแล้วเราก็นึกว่ามีแค่ มีไม่กี่คนเนอะที่ไหนได้ท่านเขตท่านท่านเปิดอยู่ใช่ไหมเราก็ไม่รู้เขาเข้ามาแนนเข้ามาตอนไหนตอนที่เขาที่เปิดรับเหรอหรือยังไง
ผอเขตใช่ไหมคะ
เปิดเปิดเสียงหน่อย เออเข้ามาตอนไหน
น่าจะเข้ามาช่วงหลังๆแล้วค่ะของ ของพี่พี่ชูอะค่ะประมาณพี่ชูอะค่ะ
ใครพูดไม่รู้ เหรอเออ
ค่ะ ครั้งแรกเขาไม่เปิดกล้องแนนก็ไม่รู้มารู้อีกที
ใคร
ใช่ตอน
เออ
ตอนผอบอกว่าเป็นผอเขตอะค่ะ
เออ เออนะก็เออบอกเออไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วก็ถามว่าจริงๆแล้ว เอ่อถ้าเราดู Seven Habits นะผอ.ยอมรับเลยนะผอ.เนี่ยเพิ่งมาเรียนรู้เต็มที่และเข้าใจจากที่ครูสอนนี่แหละ นะเจ็ดอุปนิสัยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคลิปตัวเนี้ยเก็บเอาไว้เลยนะเก็บเอาไว้พวกเราเรียนรู้แล้วถ้าเกิดได้ครูใหม่มาไม่ต้องไปอบรมเขาหรอกให้มานั่งดูคลิปที่พวกเราพูดนี่แหละนะคะสำหรับครูเนยอดเยี่ยมมากนะครูเนยอดเยี่ยมมากครูเนกับครูแนนเนี่ยนะเตรียมตัวไว้เลยและหลายๆคนนะ ถ้าเกิดเอ่อเขาต้องการวิทยากรขึ้นมาเนี่ยอ๋อจะหนักใจอีกแล้วเพราะครูจะต้องทิ้งห้องเรียนอ่าครูจะต้องไปเป็นวิทยากรนะแต่ไม่เป็นไรนะคะเรา เอ่อมีความสามารถเราเตรียมตัวให้พร้อมนะคะถามว่าจะมีอีกไหมผอก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าให้เราเตรียมพร้อมไว้นะคะเอาสำหรับวันเนี้ย ดีใจมากเลยนะและผอก็เป็นคนที่ว่าเออถ้าคิดอะไรแล้วทำอะไรแล้วเนี่ยอยากให้มันทำณตอนนี้รู้ตอนนี้เลย ทายซิเรื่องอะไรผอจะพูดเรื่องอะไร อ่ะใครทายถูกให้สิบบาท อ่ะลองเดาดิผอจะพูดอะไรต่อไปเนี่ย อ่ะใครทายถูกให้ยี่สิบก็ได้อ่าต้องจ้างเป็นเงินวันนี้ก็แจกรางวัลกันนะ เออ อ่ะใครทายถูกกดทายมาเลยผอจะพูดเรื่องอะไรเออ อ่ะอ่ะใครทายถูกใครรู้ใจ
เรื่องไปเที่ยวไหมคะ
ไปเที่ยวค่ะ
อ้าวตาย
ไปเที่ยวค่ะ
ตอบหลายคนเลย ไม่รู้จะให้ใคร
คนละห้าบาทค่ะ
ไปเที่ยว
คนละ
อ่ะคนละ
ค่ะ
ห้าบาท
ห้าบาทได้อ่าติดไว้เออเรื่องไปเที่ยวว่าไงคนนายกไหมเขื่อนขุนด่านไหมอ๋อไม่รู้จักหรอกวันนั้นถามเพื่อนแล้วเพื่อนเขาปิดรีสอร์ทเขาไปแล้วนะคะเพราะเขาบอกว่ายุคโควิด เออเพราะว่าถ้าไปนครนายก ก็ใกล้ๆดีเนาะ เขื่อน หรือตรงไหน ทะเลหรือเมืองกาญนะคะ แต่เมืองกาญเนี่ยครูกิ๊ฟบอกว่าไม่รู้ยังเช็คเวลาไม่ได้
กลัวน้ำท่วมจังเลยค่ะ
เออ อ่ะ มีคนมาทักท้วงว่ากลัวน้ำท่วม หรือหลังหลังตรงนี้ไปแต่อยากได้วันน่ะ
เพราะว่า
อยากได้วัน
ว่าแนนว่าเช้าแนนฟังข่าวอะค่ะเขาบอกว่าช่วงวันนี้ค่ะหนึ่งถึงสี่เนี่ยค่ะพายุจะเข้าลูกนึงแล้วก็กลางเดือนอีกลูกนึงอะค่ะลูกสองลูกนี้จะหนักเลยทำให้แบบ น้ำมาที่ปทุมธานีด่านแรกค่ะเพราะตอนนี้อยู่ที่อยุธยาแล้ว
เออ อ่ะ โอเค นะ หรือ หรือ เราจะทำ thank you party เออ ห้องประชุมร่วมจิต นะ thank you party นะ เพราะคนไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ค่ะ หรือถ้าเราเก็บไว้ก่อน เอ่อ ทำคะแนนแล้วไปเที่ยว นะคะ เรา เรามักจะมีอุปสรรคเนาะ เออ อ่ะ
รอก่อนดีกว่าค่ะ อากาศยังไม่เอื้ออำนวยเรา
อ่า อ่า หลายท่านว่าไงคะ เรา เราจะพูดเรื่องเที่ยวก่อน พอหลังจากพูดเรื่องเที่ยวแล้ว ก็จะพูดอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่ครูทายไม่ถูกอีก เนาะ โรงเรียนเราจะปิด เอ่อ สำหรับเทอมที่หนึ่ง คือวันที่แปดเนาะ ใช่ไหมคะ เช็คเวลาเรียนถึงวันที่แปด เราจะได้ร้อยวัน นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ประชุมย่อยๆกันไปแล้วว่าส่งเอกสารส่งงานกันเมื่อไหร่ นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้แต่ละคนเนี่ยเก็บคะแนนกันหรือยังคะ ทำคะแนนกันหรือยัง เก็บไว้ให้เด็ก
ทำ
นะคะ
ทำกันแล้ว
ทำอยู่ค่ะ
ดำเนินการอยู่ค่ะ
เออ เออ นะคะ ถ้าทำเสร็จเร็วเราก็ เราก็จะโล่งเร็วแหละนะคะ เราจะโล่งเร็วนะคะ ก็เดี๋ยวเอา เอาใครเป็นไอ้นี่ดีกว่าไหม ทางหัวหน้าทีมดีไหม เรื่องเที่ยวอ่ะ ถ้าเกิดผอ.จะถาม อ้าวเฮ้ย ถึงไหนแล้ว ก็จะได้ถามคนนั้นเลย จะได้ไม่ต้องประชุม เนาะ อ่ะ ตั้งใครดีอ่ะ เป็นหัวหน้าทีมประสานกับผอ.หรือครูบอกว่า ไม่ ไม่ ไม่ไปแล้วค่ะ
คุณ
กลัวน้ำท่วมยกเลิกอะไรเงี้ย
คุณอาไหมคะ
เสนอคุณอาค่ะ
คุณอาไหมคะ
อ่า มีการเสนอครูนามาแล้ว ครูนาว่าไง
ได้ค่ะ
อ่า เพราะว่าครูนาเขาเป็นคนถือสตังค์ ตอนนี้เหลือกี่บาทเนี่ย
เงินโรงเรียนเหลืออยู่สองพันค่ะ
โอ้โห มีเงินเที่ยวสองพันเองนะคุณครู ยิ้มเลย <laughs> มีเงินเที่ยวสองพันเอง
เที่ยวทิพย์ไหม
เที่ยวทิพย์
สองพันเที่ยวทิพย์
เออ เที่ยวเที่ยวทิปเลยสองพันนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผอ.หาตังค์ให้ เพราะนั้นก็เดี๋ยวครูนาลองดูนะคะ ลอง ลองคิดดูถามเพื่อนครูดูว่า จะเป็นตรงไหนอย่างไรนะคะบางโอ้โหแรกๆก็นี่ก็ตื่นเต้นนะเตรียมตัวจะไปเที่ยวแล้ว พอหลังๆมาหลายเหตุการณ์เข้ามาพอมาวันนี้เอ่อรู้สึกโล่งใจนะโล่งใจผ่านกิจกรรมดีๆของเราไปนะคะเอ่อจากคำอวยพรของเขาคำชมของเขาเนี่ยผอ.แค่เชื่อเชื่อแค่ครึ่งเดียวนะเราก็รู้สึกชื่นแช่มชื่นใจแล้วนะคะอ่ะหลายๆท่านมีอะไรจะแจ้งไหมคะถือว่าเป็นการประชุมไปเลยแคปหน้าจอยังเนี่ยครูเนครูแนน เออเปิดกล้องทุกคนไหม
ยังค่ะ
จะได้เก็บไว้อ้างอิง
ยังค่ะขอยัง ค่ะ ขอให้ทุกคน ทุกท่านเปิดกล้องนะคะ